สวัสดีค่ะเพื่อนค่ะวันนี้เด็กจิ๋วนิทาจำของเล่นมาแนะนำค่ะ
ทำไมพูดแบบนี้คะเด็กจิ๋ว
ก็ป๊าป๊าบอกค่ะว่า หนูโหดเกินพูดรุนแรงเกินให้เบาๆหน่อยเพื่อนค่ะใครยังไม่ได้กด subscribe ไปกดหน่อยนะคะบ๊ายบาย
ไม่ยังค่ะจิ๋วยังไม่แนะนำของเล่น
ค่ะค่ะ
อะไร อ๋อค่ะค่ะทำไมคะ อะไรคะ
ตอนนี้พี่ทำแบบเอี๊ยะป๊าป๊าก็ใส่ตอนนั้นเลยนะเพราะมันทำแบบ
อ๋อ
นี่ค่ะ
อ๋อโอเคเข้าใจเข้าใจอ๋อให้ป้าใส่เสียงเอี๊ยดอย่างเงี้ยเหรอคะ
เอี๊ยะ
หนึ่งสองสามวันนี้มาทำอะไรคะเด็กจิ๋ว
โอเควันนี้นะพิมจะมาทำ กล้วยค่ะก็คือมันจะเป็นกล้วยนะคะก็คือ เอาไม้จิ้มกล้วยนะคะแล้วก็เทช็อกโกแลตแล้วก็เทผงๆแล้วก็ เอาไม้เสียบกล้วยนะคะไปจิ้มช็อกโกแลตแล้วก็ จิ้มผงๆเลยค่ะง่ายแค่นี้เองค่ะง่ายมากแป้ง
หลับตาทำก็ได้ค่ะลองดูค่ะ
โอ๊ยหลับตาทำแล้วจะรู้ไหมคะ ถามหน่อยค่ะ แมวแมวแมว ชวิง
อ๋อมีกล้วยกี่ชิ้นคะในชาม
นี่ มีกล้วยประมาณ
ขนมกล้วยมันคือมัชเมลโล่เหรอคะเด็กจิ๋ว มันคืออะไรคะ
เป็นสุกัส
ถูกกันอีกแล้วเหรอ
งูเหนียวแบบนี้ค่ะ
มันก็ติดฟันเลยคะ
ไม่เราให้ปลาชิมชิ้นนึง
อาจจะไม่เทผงแล้วไหมคะ
โอ้โน ลืมค่ะ ลืม คัดค่ะ คือ
รสชาติเป็นไงคะน้ำซอสคะ
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตเหรอคะ
ค่ะ
น่าจะอร่อยนะคะ เอาเด็กจิ๋วเขาให้ใส่ช่องนึงแล้วเดี๋ยวอีกช่องนึงใส่เกล็ดไม่ใช่คะหนูเล่นใส่มาสองช่องเลยอะคะ
ใช่ค่ะใส่หมวกแมว
นะ
โอเค
โอเคค่ะ
นม
เป็นไงคะ
นม เด็กฟัง
<laughs> อร่อยไหมล่ะคะ
อร่อยค่ะ น้องที่เล็กๆที่ยังประมาณ2 ขวบ 1 ขวบค่ะ
นะกี่ขวดนะ
2 ขวบ 1 ขวบค่ะ
อ๋อค่ะ
คุณแม่คุณพ่อคุณแม่คะ
ค่ะโอเคค่ะ
ห้ามซื้อให้น้องๆนะคะเพราะว่ามันติดฟันนะคะ
อ๋อพี่พิมพ์ไม่ติดเลยใช่ไหมคะ
พวก2 ขวบ 1 ขวบอะค่ะ
อืม
ขนาดพี่ๆนะคะยังติดฟันเลยค่ะแต่ว่าถ้าเกิดพี่มัธยมก็ซื้อได้นะคะ
อ๋อค่ะ อ่ะพี่มัธยมไม่ติดฟันเหรอคะ
ถ้าคนแบบเขาดูแลกันเองได้แล้วอะ อร่อยนะ ไม่บอกว่าเฮ้ยเด็กจิ๋วถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
เด็กจิ๋วถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
นะคะก็คือจำบทไม่ได้
<laughs> ไม่มีบทค่ะมีบทที่ไหนคะ จะฝากอะไรไหมคะ
อะไรคะ
จะฝากอะไรเพื่อนๆหน่อยไหมคะ
ฝากค่ะบ๊ายบาย
อ๋อ อ๋อโอเคค่ะ <laughs>